สวัสดีครับพบกับ อะไรวะลืมลืมช่างแม่งกดเลยแล้วกันกูขี้เกียจอธิบายไปเลย เกมนี้นะครับมีคนส่งมาให้ผมเล่นนะครับก็คนคนนั้นได้กล่าวไว้ว่า บูม พี่ส่งให้บูมต้องลองอัดคลิปนี้ไปลงช่องดูสิ อ้าว อ้าว
What the?
Yo hello how's it going อ๋อจะ อ๋อ เฮ้ย
What was that?
โอ้โห นี่มัน the violence of the game
What's going on? Who are you?
เอ้ย
No!
ย่อย เริ่มคลายละเริ่มคลายละ บรรยากาศคล้ายตอน Assassin's Creed เลย ไม้กำลังจะพังแล้วครับณจุดนี้นะฮะ กด Q เพื่อข้าม
I thought you said they'd put up a fight. I'm barely breaking a sweat.
โอ้ ข้าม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 ไม่คุยอะไรนั้น
Who the hell is that? Get him now! What are you doing?
อุ้ย อุ้ย
Yang,
สวัสดีครับ
I'll make you pay for that.
นอน นอนหนอ
Where is he?
เขาอยู่ไหน อ้าวผิดทาง นี่มันนี่มันเดินติดไปดิ เฮ้ย
Stop.
หยุด หยุดละ แวบ
Yang, of course.
แหยงมันแน่นอนอยู่แล้วไม่พากแล้วกัน
You've gotten slow, Sifu.
มึงช้าเกินไปชิฟูโหหน้ามึงเข้มกันมากแต่ละคนเนาะ น้ำ มูเบีย
You know why I'm here, don't you?
ใช่ไหม
Just step aside.
เดินถอยไป
You were a mistake.
มึงมันผิดพลาดจริงเหรอวะ เฮ้ย
Uh, I should never have taught you.
ไม่น่าบอกแกไป เลย
Now you know too much.
มึงรู้มากเกินไปเสียงเพี้ยนเพี้ยนเสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน อืม อืม
By returning here tonight,
ฉันจะกลับมาที่ นี่คืน
you've given me a second chance.
เพื่อจะเอาโอกาสที่สองจริงป่ะ
This time I will do what I must.
คราวนี้ ฉันจะทำสิ่งที่ฉันควรจะทำลุงคือลุงแบบลุงหน้าโหดจัดเลย เข้ามาเฮ้ยลุงท้าผมด้วยเหรอ โอ้ย ลุงจะลุงจะโหดอะไรขนาดนั้น Strong Sweep กระทืบกระทืบ กด F มันทำอะไรได้บ้าง Strong Sweep อีกรอบ กระทืบ ไป ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหเฟี้ยวเฮ้ยโอ้โหอืออืออือสองสมิงรอบ ตีตีเข้าไป เออ เขาใส่หน้าเขา เขาเขาแบบไม่ภูมิใจเทคนิคเรา
When I look into your eyes, I see nothing
ได้เดี๋ยวผมจะทำให้จานภูมิใจผมเอง
but a frightened, angry child.
แต่ไม่ต้องพูด แต่ไม่ต้องพูดโอ้โหผม เอ้ยโอ้โหมึนเลยเฮ้ยกระเด็น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบท่าเดียวได้ถึงสองเลยเหรอ โอ้อะไรดังพังวะ ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โห โอ้อย่าถีบสิครับ โอ้ย โอ้โหเฮ้ยกันได้ทันพอดีเลย สุดยอด หุ้ย เออ โอ้โหเล่นมือหนึ่งอะ หลอดโฟกัสมันเยอะใช่ไหม เออ ฮึบฮึบ หมัดอะไรอ่ะ หมัดดีด กะฆ่าเลย หน้าตานายแบบ หน้าแบบ หน้าตานายแบบหน้าตานายมากเลย กูพูดอะไรกูวะ
Show yourself.
เปิดตัวตัวแก้วมาแล้ว เฮ้ยหญิงหรือชายชายแน่นอนอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเกมนี้ผมได้ลองลงมอดอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับมาดูดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อะไรวะมึงท้อแท้อะไรกู จัดการมันเลยใช่ป่ะ เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยโดนฟันเด็กให้มึงมึงใจร้ายมากเลยมึงตีเด็กได้ไงเนี่ยโอ้โหชีวิตพวกมึงนี่โหดร้าย อ้าวเรายังไม่ตายเหรอเนี่ย วิ เหรียญแรกไอติม ไม่ใช่ไม่ใช่ มาแล้วมา Solo Clip present
Father.
พ่อครับอ้าวพ่อกูตายแล้ว ไอ้ ไอ้แค้น มันแค้นฮึบเปลี่ยนละ เฮ้ยข้าจะตามหาคนที่ฆ่าพ่อข้า เฮ้ย หอจ่อจัวจ่อจ่อ他洗错了，他切，是这，发这，嗯，是吧？这，这这这这这这，七，哎吼，这，呃我。อืม The Leader ถ้ามึงคุ้นๆอ่ะ ฮึบชอ เฮ้ย ชุบชุบชุบ โอ้ เฟี้ยวเกินฮึบ สุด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  ชิเฟือ เฮ้ยไม่กี่เหมือนแล้วนะ เฮ้ย การฝึกเป็นไปด้วยด้วยตาม <laughs> พร้อมแล้วครับ ไปกันเลย สตาร์ทไปเลย อุ้ย เมืองแบบเมืองสลัมเลยฮะ
They've blocked the entrance to the warehouse. Need to find another way inside.
เฮ้ย
Get lost.
อืม อืม สุดโหดสุดโหด เฮ้ย เฮ้ยปิดกันใส่หน้าได้ไงกันครับ ใจร้ายกันเชียว ชุบ
Junkies. I don't think they'll be a problem.
มัชรูม อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
Coming to our
นี่ไงโอ้โหแรงจัด นี่ วิอาวุธ ไปกันเลย โก้ เงี้ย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 ฟึบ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  อื้อหือสุด โหด
I can make it. Just need a run at it.
อืม อืม เอ้า นายพลาดอ่ะ นี่ไง อุ้ย เพลง
Open up!
โอ้
Put that down! No freaking way!
อืม อืม ชุบ โอ้ย เต็มหน้าไปดิ อืม โคตรโหดเลยว่ะ
I pity you.
โอ้ คอมโบมึงเยอะนักใช่ไหม
Insane!
คอมโบมันเยอะไง ตัวเก่ง อืม หมดเกลี้ยง โอ้ยกระตุกกระตุก แวบ
That bag's on.
ฮึบนี่ ต่อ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  เฮ้ย อาวุธชีวภาพ เอ้ย อันรุนแรง มา ต้องทำความสะอาดแถวนี้มันสกปรก กวาดขยะชิ้นใหญ่ อุ้ยอุ้ยเชี่ยจานบิน what the fuck จานบินของแท้ยิ่งกว่า ยู เอฟ โอ
Guys, we got company.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหยังไงเราอะ
Not so tough after all.
หลอดโฟกัสมีหลอดเดียวเองเหรอ ฮึบ โอ้เจ็บคุณแม่โอ้โห แอะ มา มันยังไงฮะเล่นเก่งท่อเนี่ย
You can't keep up.
I know I know โอ้โหหน้าสะบัดไปดิครับณจุดๆนี้เลยนะเนี่ย <coughs> โอ้ย
That's it. Get up.
ยี่สิบเอ็ดไปแล้วครับณจุดๆนี้ โอ้ย
Any regrets now?
เฮ้ยมึงเกินไปแล้ว มันเกินไปละมันเกินไปละ โอ้โหมันยังมีเฟสสองอีก
Your time.
มา อืมอืมอืมเยี่ยมโหดขนาดโหดอะไรขนาดนั้นวะโอ้โหแม่งยังดุนี่ไง
The warehouse. I'm getting closer.
Warehouse เริ่มมาใกล้ๆแล้วโอ้ต้องพยายามหาอู้อันนี้เลยบอกเลยว่าดีบอกเลยว่าดีมากมาเลยมาเลยมาเลยขอเพิ่มเรื่องหน่อยเยี่ยมเลย
Another jump here. I can make it.
ฮึบเฮ้ย
Shame I'll have to throw you back through.
เสียดายจริงที่ฉันต้องเอาแกออกไปทางเข้าอืมพี่ตัวใหญ่จัดเฮ้ยหลบได้โอ้ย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 โอ้โหอัปเปอร์คัตมันบล็อกเก่งอะอืมนี่ไงโอ้โหดังพลิ้งเลยทำอะไรอ่ะ
Come on, come on, speed this up. I don't want to be late for the club. Who in the...
ฮึบ
Let's go.
อันนี้ดีกว่าเข้ามาเข้ามาเลยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอืมนี่เรามาในดงบ้านเขาเลยนะต้องประตูนี่แหละ
How the fuck you get in here?
I don't know too my friend.
With great difficulty.
เฮ้ยเออโอ้ย มันโหดนักไง <laughs>
Nerves get the better of you?
โอ้ยมันมันหลบยากแต่ว่าเออโห ไอ้เฮียนี่ อืม โอ้ โอ้อะไร ปุ๊บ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  กุญแจครับ
These'll be useful.
เย็บ Metal gate ประตูสีประตูเหล็ก แวบ อือหือ อือหือ ฮึบ พวกไม้มาอีกแล้ว เฮ้ยไม้หลบ
He has a weapon. Nerves get the better of you.
อืม โอ้ เฮ้ยเก่งว่ะฮึบ
No freaking way!
เฮ้ยเกิดเสือกเกิดอีก
Fight me.
Come on เฮ้ยโอ้โหเลิกถีบดิ ว้าว Rumble of Hunger Let's go เฮ้ย
Boss said nobody gets through.
ว่าเราก็ไม่มีใครผ่านได้
George.
What are you?
นี่ไงบอสไม่มีใครผ่านได้ ฮึบ อืม อ่ะ เรียบร้อย ฮึบ ข้างหน้านี่คือห้องอะไรครับ อุ้ยเรามาถึงแล้วหรือเปล่าเนี่ย มาถึงแล้ว Warehouse นะฮะ
Locked.
Lock ล็อกล็อกอุ้ย มาแล้วครับ อุ้ย อ๋อ อืม นายทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ต้นไม้โต นายนี่นายทำได้ยังไงนะ คุณวิกนายมาเยี่ยม อุ้ย อะไรอ่ะ นาย นายมาอย่างนี้นายแบบ เอาจริงดิ อย่างนั้นเลยใช่ไหม อย่างนั้นเลยใช่ไหม ฮึบฮึบฮึบชุบ เฮ้ย อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย เฮ้ย โอ้โห เสียจัด โอ้ย โอ้โห อย่าขัดขาดิ นี่นี่นี่ ฮึบ นี่หลบฟุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเซียน ฮึบ ปะปะปะลุกขึ้นมาเก็บไม้มาฮึบชุบชุบ ทีไปทีเตะโอ้โหเรียบร้อย ยังไวเออ โอ้ย เจ็บ อะไรอ่ะ นายทำอะไรอ่ะ น้องมาชิตี้ออกมาจะเฮ้ยขี้โกงกับมีดาบ โอ้โห แล้วโผล่มาป่าดงพงไพรเฉย นี่ฉันอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหลบได้อะไรกันแก ยังไงครับ ยังไงครับเฮ้ยชุบชุบชุบ โอ้ยเจ็บ โอ้ นายนายแบบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้กูพักเลยเหรอฮะ โอ้โหเล่นซะ นี่ไง เฮ้ยหลบไม่ได้โอเค อืมชุบ อืมคอมโบโคตรเยอะ นี่คอมโบบ้างอืออือ มามามา เห็นแล้วไหมแก โอ้ยหลบไม่ทันโหเจ็บ เออหน้าสะบัดไปรอบนึง มีอะไรบ้าง Continue using until it break completely Side kick เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ ไปเลย นี่ Weapon Mastery สวัสดีครับ เอาแก หลบเก่ง ฮึบ นี่นี่นี่ โอ้ย หลบไงหลบเอ้ยชุบ หลบเก่งไงเราอะ เฮ้ยโอ้โห ยังไงเราฮะ งอยแกะ อืม นี่นี่นี่โอ้โหเฟี้ยว ตาย ฮึบ แก
I have spent eight long years preparing for this.
ฉันใช้เวลา แปดปีนานเพื่อทำสิ่งนี้โอ้โห แล้วจบไปแล้วครับสำหรับ ด่านแรก โอ้โห